ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Review สองพันยี่สิบห้า JH เจ็ด เอ จุดหมายปลายทางของคุณสำหรับทุกสิ่งที่รวดเร็วดุดัน และล้ำยุควันนี้เราจะพาคุณออกจากถนนแล้ว ขึ้นไปบนท้องฟ้ากับรีวิวเครื่องบินขับไล่โจมตี JH เจ็ด เอ FBC หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า มาดูกันว่าเครื่องบินรบลำนี้มีพื้นที่และฟีเจอร์อะไรน่าสนใจบ้างสำหรับการรบในยุคปัจจุบัน เริ่มจากเรื่องของพื้นที่และโครงสร้าง JH เจ็ด เอ หรือที่รู้จักกันในชื่อ Flying Leopard เป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีสองที่นั่งเครื่องยนต์คู่ออกแบบมาเพื่อรองรับนักบินและเจ้าหน้าที่ควบคุมระบบอาวุธอย่างสะดวก ห้องนักบินแบบที่นั่งเรียงต่อกัน ช่วยให้ทั้งสองมีพื้นที่ใช้งานที่เพียงพอ โดยเฉพาะในภารกิจที่ใช้เวลานานหรือมีแรงจี สูง ภายในห้องนักบินปี สองพันยี่สิบห้า มีการปรับปรุง ด้านการออกแบบ และระบบดิจิทัลอย่างชัดเจน คุณจะได้พบกับหน้าจอดิจิทัล เต็มรูปแบบที่แทนที่มาตรวัดแบบอนาล็อกลดภาระการทำงานนอของนักบิน และเพิ่มความเข้าใจสถานการณ์ได้ดีขึ้นระบบควบคุมแบบ HOTAS ช่วยให้นักบินสามารถควบคุมเครื่อง และระบบต่างๆได้ โดยไม่ต้องละมือจากคันบังคับและคันเร่ง ปุ่มควบคุมด้านข้างก็ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบใช้งานง่าย ในเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์ JH เจ็ด เอ มาพร้อมกับเรดาร์รุ่นใหม่ ที่สามารถตรวจจับระยะไกล และติดตามเป้าหมายได้อย่างแม่นยำเหมาะสำหรับภารกิจโจมตีระยะไกลระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์แบบใหม่ ยังประกอบไปด้วยตัวรับสัญญาณเตือนเรดาร์เครื่องปล่อยสิ่งลวง และระบบรบกวนสัญญาณเพิ่มโอกาสรอดในสนามรบที่เต็มไปด้วยอันตราย แม้จะไม่ใช่เครื่องบินบรรทุกสินค้าแต่ JH เจ็ด เอ ก็สามารถติดตั้งอาวุธหลากหลายประเภทใต้ปีกไม่ว่าจะเป็นระเบิดนำวิถีขีปนาวุธต่อต้านเรือขีปนาวุธอากาศสู่อากาศหรือแคปซูลสงครามอิเล็กทรอนิกส์จุดติดตั้งอาวุธ สามารถเปลี่ยนภารกิจได้อย่างรวดเร็ว ช่วยให้พร้อมปฏิบัติการในเวลาอันสั้น หลังคาห้องนักบินให้มุมมองกว้างช่วยในการโจมตี และการต่อสู้ทางอากาศที่นั่งนักบินมีระบบดีดตัวรุ่นใหม่ และถูกออกแบบ ให้เอียงเพื่อลดผลกระทบจากการบินด้วยความเร็วสูงระบบช่วยชีวิตก็ถูกอัปเกรด เพื่อรองรับการบินที่ระดับความสูงมากขึ้น ทำให้ทีมงานสามารถปฏิบัติงานได้อย่างปลอดภัยและสะดวกสบาย โดยรวมแล้ว JH เจ็ด เอ ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีที่ทันสมัย มีพื้นที่ห้องนักบินเพียงพอสำหรับสองคน พร้อมฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ภารกิจทั้งการโจมตีภาคพื้นดิน และการรบทางอากาศ ถ้าคุณชอบรีวิวแนวนี้และอยากติดตามเนื้อหาด้านการบิน และทหารเพิ่มเติมอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Review สองพันยี่สิบห้า JH เจ็ด เอ แล้วเจอกันในคลิปหน้า